สถานีรถไฟเหล่านี้มีความพิเศษ เพราะที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานีรับส่งผู้คนเดินทาง แต่ยังเป็นสถานีที่ให้บริการต้อนรับผู้โดยสารและสร้างความสัมพันธ์ ด้วยการแบ่งปันพืชผักที่ทุกคนร่วมกันปลูกด้วยใจ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงการสถานี ซุ้มสวยงาม พืชผักกินได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพนักงานหันมาเปลี่ยนเวลาว่าง ให้กลายเป็นเวลาแห่งการทำประโยชน์ ปรับพื้นที่เหลือใช้ ให้กลายเป็นแปลงผัก ผ่านไปไม่นานนัก พืชผักผลิดอกออกผล แรกๆ ก็นำมาแบ่งกันในหมู่พนักงานการรถไฟ นานๆไปก็เริ่มแจกจ่ายให้กับผู้โดยสารและชุมชนข้างเคียง จนได้รับเสียงตอบรับเป็นรอยยิ้ม ความประทับใจและยอดขายตั๋วโดยสารที่เพิ่มขึ้น
เมื่อก่อนที่สถานีรถไฟบ้านทับช้างมีผู้ใช้ตั๋วเดือนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราทำโครงการปลูกผักแจกมีผู้ใช้ตั๋วเดือนเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เรื่องราวประทับใจได้รับการส่งต่อกันในห้องสนทนาของคนรถไฟ เวลาผ่านไปก็มีหลายๆสถานีสนใจเข้าร่วมโครงการ จนในปัจจุบันมีแปลงผักในสถานีและซุ้มทางข้ามทางรถไฟทั่วประเทศกว่า สี่สิบ แปลง ในแต่ละแห่งมีพนักงานแบ่งเวลามาช่วยกันปลูกผักดูแลสวน ช่วยกันรดน้ำ พรวนดิน จนมีพืชผลที่สะอาดและปลอดสารให้เก็บกินกันทั่วหน้าทุกสถานีและพนักงานทุกคนที่เข้าร่วมโครงการล้วนมาด้วยความสมัครใจ ไม่มีการบังคับ ปราศจากข้อกำหนดหรือกฎเกณฑ์ มีเพียงวัตถุประสงค์ร่วมกัน สี่ ประการนั่นก็คือ หนึ่ง การทำงานเป็นทีม สอง การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สาม พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของพนักงาน และ สี่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ใช้บริการ การเลือกผักที่ปลูกใช้เกณฑ์ความถนัดและความเหมาะสมของดินฟ้าอากาศในท้องที่ เวลามีปัญหาก็ปรึกษาหารือกัน มีการส่งทีมพี่เลี้ยงไปคอยให้ความช่วยเหลือ เมื่อมีโอกาสก็แบ่งปัน สานสัมพันธ์กับผู้โดยสารและคนในชุมชน
นึกถึงวิกฤตครั้งนั้นนะครับโควิด สิบเก้า ผมนึกถึงผู้โดยสาร นึกถึงเพื่อนร่วมงานหลายๆคนถึงแม้มีเงินแต่ไม่มีอะไรจะซื้อขายนึกถึงผักของเราในโครงการของเราการที่ผมเอาผักในโครงการผมไปแจกให้เขาเขาดีใจแทบจะร้องไห้เลยบอกว่าโครงการที่ดีมากสามารถช่วยได้ในยามวิกฤตนะ
ที่สถานีรถไฟกว่า สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ พนักงานการรถไฟไม่เพียงทำหน้าที่ส่งผู้โดยสารสู่จุดหมาย หากยังร่วมกันปลูก ปลูกพืชผัก ปลูกความรัก ปลูกความสามัคคี ปลูกด้วยหัวใจของการรถไฟแห่งประเทศไทย